สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล ค่ะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ปักษ์แรกของเดือนมิถุนายนปี หกหก นะคะ ก็คือวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า มิถุนายนนะคะ ก็จะเป็นคิวของชาวกันย์ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะ การแบ่งวันที่ตามวันเกิดก็ได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยค่ะ เราไม่ฟิกซ์นะคะ เป็นดวงทั่วไปที่เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะ เช่นถ้าคุณมีคนคุยอยู่นะคะ คุณมีแฟนหรือว่าคุณแต่งงานแล้วเนี่ยดูต่อได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณยังโสดสนิทหรือว่าคุณรอรักเก่าอยู่นะ เลิกกันแล้วเลยแบบเนี้ย เดี๋ยวมันจะมีดวงสถานะคนโสดสนิท แล้วก็คนรอรักเก่าแยกให้นะคะ ประจำเดือนมิถุนายน ก็จะเป็นอาทิตย์หน้านะคะ รอนิดนึง อยากให้เพื่อนๆดูดวงกันให้ตรงกับสถานะนะคะ เพื่อความแม่นยำนะ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราดูไม่ตรงสถานะเนี่ยมันจะไม่ make sense เลยนะคะ เวลาที่ฟังคำทำนายไปเนาะ เอ่อ ขอต้อนรับนะคะ ชาวส่องด้วยใครที่ดิวกับชาวกันก็เข้ามาส่องดวงนี้ได้ค่ะ หน้าไพ่อาจจะสลับข้างกันได้ คุณก็ปรับได้เลยนะคะ เดี๋ยวเมย์เริ่มเปิดไพ่ให้เลยนะคะ สามใบข้างบนเป็นตัวตนของชาวกันนะคะ สามใบข้างล่างเป็นตัวตนของคนที่คุณกันดิวอยู่ด้วยหรือว่าแฟนคุณกัน ท้ายสำรับห้าดาบที่ขึ้นมาแบบกลับหัวนี่ดีมากนะคะ ถือว่าอุปสรรคปัญหาเนี่ยเป็นอดีตไปแล้วนะคะ ตอนนี้ปัจจุบันนี้ไม่มีอุปสรรคปัญหาที่กวนใจคุณนะคะ เรื่องอะไรที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันมาตั้งแต่อดีตเนี่ยจบไปแล้วนะ หรือไม่ก็ถ้าใครยังไม่จบก็คือจะจบในปักษ์นี้นะคะ มาดูกันค่ะ ตัวของคุณกัน คุณได้เด็กถือคทากับหัว มีสีคทาแล้วก็มีไพ่หกเหรียญนะคะขึ้นมากับหัว อืม บางทีช่วงนี้เวลาที่คุณเจอกับปัญหา คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณต้องแบกปัญหาไว้คนเดียวเนาะ อาจจะไม่มีใครให้คุณปรึกษานะคะ คุณอาจจะรู้สึกน้อยใจตรงนี้นะคะ บ้างในบางครั้ง แล้วก็อาจจะทำให้คุณใจร้อน เวลาที่คุณควบคุมสถานการณ์ไม่ได้อะ คุณอาจจะไม่ได้แบบชอบที่จะปรึกษาใคร อาจจะเป็นนิสัยของคุณด้วยนะคะ ชาวกันธาตุดินเป็นคนมีความหนักแน่นในตัวเอง ดังนั้นคุณก็อาจจะต้องเลือกที่จะแก้ไขทุกอย่างด้วยตัวคุณเองนะคะ เพราะว่ามันเป็นไปตามลักษณะนิสัย เอ่อ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะรู้สึกว่ามันมีการให้และรับที่ไม่เท่ากันด้วยนะคะ อาจจะเป็นปัญหาในอดีตที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าการที่ไพ่สี่คทาขึ้นมาตรงกลาง อันนี้มันหมายถึงความสัมพันธ์ที่กลับมามีความมั่นคงนะคะ หรือถ้าใครที่มีปัญหาเรื่อง commitment นะ ไม่ชัดเจนอะไรต่างๆอ่ะ ในปักษ์แรกนี้มันมีโอกาสที่ได้พูดคุยกันตรงนี้ถึง topic นี้นะคะ แล้วก็จะตกลงกันได้ในที่สุด อาจจะได้เลื่อนสถานะนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งจะเป็นคนคุยก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเป็นแฟนนะ อาจจะมีการย้ายมาอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าดีมาก แต่มันจะมีบางช่วงบางตอนเหมือนกันนะคะ ในปักษ์แรกที่คุณอาจจะยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่โอเค แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะลงเอยได้ด้วยดีนะ ทีนี้เรามาดูฝ่ายเขาบ้างนะคะ มีไพ่สองคทา มีสี่ถ้วยกลับหัว แล้วก็ The Fool กลับหัว เนี่ยค่ะ ไอ้ความไม่แน่ใจต่างๆ ที่ผ่านมาสำหรับคู่ไหนที่ยังไม่มี commitment กันเท่าไหร่เนี่ย น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเอ่อไม่กล้าเสี่ยงของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เขาอาจจะยังรู้สึกว่าไม่พร้อมที่จะมี commitment ที่มันมากกว่านี้ในความสัมพันธ์ แต่ท้ายที่สุดแล้วอะนะคะ เมื่อได้พูดคุยกันดีๆ เมื่อได้ให้เหตุผลนะคะ หรือว่าเวลามันผ่านไปเนี่ย ตัวเขาเองก็จะยอมรับค่ะ ที่จะมีความสัมพันธ์ที่จะมีอนาคตร่วมกับคุณในที่สุดนะคะสำหรับใครที่มีปัญหา commitment น่ะมองแล้วจากหน้าไพ่ตรงนี้สามารถแก้ไขได้นะคะ จะตกลงกันได้ จะเลื่อนระดับความสัมพันธ์กันไปได้ ส่วนใครที่มีสถานะเป็นครอบครัวกันอยู่แล้วนะคะ พลังงานแบบนี้ก็อาจจะหมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่มันเคยมีเข้ามาในอดีต ที่เคยทำให้ห่างเหินกันไปนะคะ หรือว่าข้อขัดแย้งอะไรบางอย่างที่ตกลงกันไม่ได้เนี่ย มาในปักหลังเนี่ยมันจะสามารถตกลงกันได้นะคะ ความมั่นคงในความสัมพันธ์ที่ทางความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีทิศทางเดียวกัน อย่างคุณก็ได้สี่คทาเขาก็ได้สองคทา มันก็หมายถึงอนาคตที่วางร่วมกันในแบบที่มันเป็น positive นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ได้เลยนะคะชัยโย underscore stone ท้ายสำรับนะคะ ราชินีถือดาบ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ในช่วงปักษ์แรกนี้ก็คืออารมณ์ อย่าอ่อนไหว อย่าหวั่นไหวนะคะ แล้วก็ต้องมีความหนักแน่น อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าใจร้อนด้วยนะคะ ต้องคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะ บทสรุปนะคะ หรือว่าแนวโน้มความสัมพันธ์มี Hermit ขึ้นมากับหัว มี The Moon ขึ้นมากับหัว นี่ถือว่าดีมาก แล้วก็ Justice กับหัว เรื่องราวที่ไม่ยุติธรรม ข้อขัดแย้งอะไรต่างๆ ที่ยังตกลงกันไม่ได้นะคะ จะสามารถตกลงกันได้ด้วยการเปิดใจคุยกัน ไม่ตั้งแง่ใส่กันนะคะ ไม่งอนไม่บล็อกกันนะคะ แล้วก็เมื่อคุยกันแล้วเนี่ยพลังงานที่ไม่ดีนะคะ หรือว่าความสับสนอะไรที่ไม่ชัดเจนก็จะผ่านพ้นไป The Moon ขึ้นมากับหัวแล้ว จากหน้าไพ่แนะนำให้มีอะไรที่ไม่พอใจกันอยู่เนี่ย ให้เปิดอกคุยกัน แล้วก็คุยกันด้วยเหตุด้วยผลไม่ใจร้อนนะคะ และทุกอย่างมันจะตกลงกันได้ด้วยดีค่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ Finance and Career นะคะ Calling in your soulmate แล้วก็ Flirt ช่วงนี้เรื่องงานเด่นนะคะ ทั้งคุณแล้วก็แฟนคุณนะคะ ก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ เกี่ยวกับการงาน อาจจะสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเกี่ยวกับงานได้ การงานมั่นคงมากขึ้นนะคะ เมื่อการงานดีขึ้น ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นไปด้วย ไพ่เฟิร์ดก็หมายถึงช่วงเวลาดีๆ ก็จะกลับมาสู่ความสัมพันธ์ได้อีกครั้งหนึ่ง Call in your soulmate คิดบวกไว้ก่อน การคิดบวก การส่งพลังงานบวกไปถึงคนรักเนี่ย มันจะช่วยให้เขาเนี่ยมีพลังงานที่เป็นบวกนะคะ แล้วก็จะทำให้เขาส่งสิ่งดีๆกลับมาหาเราด้วยนะคะ ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะ ปิดท้ายกันที่ Angel Answer เหมือนเดิมนะคะ เป็นคำแนะนำ ถ้าใครมีคำถามก็ลองตั้งคำถามได้ เผื่อหน้าไพ่จะตอบได้นะคะ Meditation bring answer abundance แล้วก็ compromise ใช้สติเยอะๆนะคะ ใจเย็นๆ เวลาที่จะตัดสินใจอะไรนะคะ ที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิตคุณหรือว่าชีวิตคู่นะคะ ไม่ต้องใจร้อนเลย ค่อยๆคิดนะคะ แล้วก็ต้องไม่ใช้อารมณ์นะคะ อันนี้เน้น compromise หมายถึงการตกลงปรงใจกันได้นะคะ การประนีประนอมกันได้ด้วยเหตุผล แล้วก็ abundance ก็หมายถึงการได้ลงเอยกันแบบ happy ending ตรงนี้ก็ให้รู้ไว้เลยว่าความสัมพันธ์นี้ถึงแม้ว่าอุปสรรคที่ผ่านมาจะเยอะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคที่ควบคุมได้หรือไม่ได้ ไม่ว่าจะเกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์โดยตรงหรือไม่ก็ตามอะนะคะ ทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ แล้วก็คุณเนี่ยก็จะได้เป็นคนที่มีความสุขท้ายที่สุดจะสมหวังจะ happy ending นะคะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณชาวกันแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็มี rose quartz เข้ามาใหม่นะคะ มีทั้งหมด สาม เส้น สาม ขนาดนะคะ rose quartz เนี่ยก็เป็นหินเมตตามหานิยม แล้วก็หินที่ส่งเสริมความรักความสัมพันธ์นะคะทำให้เรามีความอ่อนโยนนะคะ ดึงเอาบุคลิกด้านความอ่อนโยนเนี่ยของเรานะคะ ออกมาเนาะ ก็จะมีขนาดนะคะ เจ็ดจุดห้า มิลนะคะ เก้าจุดห้า มิล แล้วก็มี สิบสี่ มิลนะคะ อันนี้ก็จะใหญ่นิดนึงนะคะสำหรับใครที่ชอบความโดดเด่น ถ้าชอบเส้นเล็กๆ ใส่หลายๆเส้นนะคะ ก็จะแนะนำเป็นเส้นนี้ ส่วนเส้นกลางเนี่ยใส่เส้นเดียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็น rose quartz มาดากัสการ์แท้นะคะ ไม่ผสมสีแน่นอนนะคะ หินสวยนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยยังไงติดต่อ add ไลน์ได้ที่ชโย underscore stone ได้เลยนะคะ เป็นหินหายากนะคะ เส้นนี้เป็นอเวนชูรีนสีส้มนะคะ เกรดดีมาก ร้อยเข้ากับจี้นะคะ ที่ออกแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เป็นหินอาเกตสีส้ม ช่วยเรื่องสุขภาพทั้งกายใจค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ